เชิญครับคุณผู้หญิง
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับเชฟ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ COAL Bistro ครับ โอเคยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะครับคอนเซปต์ของ COAL Bistro นะครับเป็นคอนเซปต์ casual fine dining คอนเซปต์หลักคือใช้ charcoal ถ่านนะครับกับไม้มาทำปิ้งย่างคอนเซปต์ของเราคือใช้ถ่านบางชนิด กับไม้หลายๆชนิดผสมกัน ย่างเนื้อหรือย่างปลาเรามีคอนเซปต์หลักของเราคือบาร์บีคิวอยู่แล้ว อย่างเช่นมีลูกค้าเดินเข้ามาบอกว่าผมไม่ชอบย่างชอบนึ่งได้ไหมขอโทษนะครับเราเป็นร้านย่าง อันนี้คอนเซปต์ของร้าน Coal
สไตล์เขาบอกว่าเขาเป็นแบบเป็นเผาถ่านไง
ทุกอย่างที่ตกแต่งแม้กระทั่งแบบก้อนอิฐคือมันสื่อสารถึงความย่างถ่านอะอาหารทุกจานที่เห็นน่ะก็คือมันคือการที่ทำความสุกด้วยถ่านหิน
พอรู้คอนเซปต์คร่าวๆแล้วนะครับ มาดูอาหารเมนูของเราเลย อันนี้คือโตมาฮอกนะครับจากออสเตรเลียวากิวนะครับ marbling ห้าหกนะครับ เราใช้ถ่านย่างเสร็จแล้วนะ เราจะเสิร์ฟอย่างนี้เลย slice ออกมาเป็น medium rare medium อะไรเงี้ย finishing จะมี premix butter ของเรามา spread ไว้ข้างบน
อาหารทุกจานที่เห็นน่ะก็คือมันคือการที่ทำความสุกด้วยถ่านหิน
อันนี้คือนะครับ signature dish ของ COAL Bistro นะครับ เป็น warm smoke salmon นะครับ ใช้ไม้กับถ่านที่ไม่เหมือนกันหลายๆอย่างมา warm สุกขึ้นมา จากดิบจนสุกเลย เป็นแซลมอน dish แรกที่ผมเรียนรู้จาก Michelin Star ที่สิงคโปร์เขาเป็นคนสอนเรา so เป็นแซลมอนแรกชีวิตของผมเด็กๆ อายุ สิบเก้า ยี่สิบ เขาสอนเราทำ so ผมจำไว้สูตรนี้ทำยังไง ค่อยมานำเสนอที่ร้านนี้เป็น signature dish
เขามี story ของจานตั้งแต่เขาเริ่มทำอาหารแล้วเป็นเมนูที่เชฟมิชลินที่เขาไปอยู่ด้วยสอนเขา
วิธีการกินจะตัดตรงกลางก่อนแซลมอนชิ้นนี้จะมีสามรสชาติสาม texture ควันเดียวกัน แต่ว่าลิ้นสัมผัสไม่เหมือนกัน ทานเข้าไปเสร็จปุ๊บจะเจอควันที่หอมแซลมอนที่นุ่ม รสชาติของแซลมอนจะไม่เสียไป ไม่หายไปยังอยู่ตัว
แซลมอนแต่ตอนนั้นมันทัชคำพูดของเขาแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วพอพลอยได้รับฟัง story ของจานเนี้ยมันทำให้อาหารที่พลอยว่าอร่อยแล้วอ่ะมันเจ๋งมากขึ้นไปอีก
เกเชฟโนเชฟพลอยครับ ขอให้ครั้งนี้นะครับที่มาเยี่ยมชม COAL Bistro นะครับ เป็นแรงบันดาลใจนะครับ ทั้งสองท่านเพื่ออนาคตแล้วกันนะครับ
ค่ะเชฟขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเชฟมากเลยครับขอบคุณเชฟมากเลยครับ inspire เรื่องของเมนูอาหารคือของพวกคอนเซ็ปต์มันจะต้องรับรู้ได้จริง
ครั้งนี้ประทับใจมากแล้วก็รู้สึกว่าพลอยไม่เคยเห็นเขาในมุมนี้เหมือนครูคนหนึ่งพยายามที่จะสอนคนคนหนึ่งให้ได้ไอเดียให้ได้ความรู้เกี่ยวกับธุรกิจที่เรากำลังจะทำ
Heliconia H Group.